คลิปนี้มีคำหยาบน้องๆหนูๆไม่ควรลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็ดูคลิปกันให้สนุกนะ Hi สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครใหม่นั่นเอง ซึ่งมันเป็นตัวละครที่แจกเนาะ ซึ่งถ้าทุกคนเห็นว่าแบบตอนเล่นเราทำไมเราดูแบบมันเขาเรียกว่าแปลกๆเพราะว่าเราเล่นไม่เป็นนะ แล้วก็ตอนนี้เราอัดตอนที่นางยังไม่แจกตัวละครนะก็จะเป็นยังไงนั้นไปดูในเกมกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันเนี่ยเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าตัวละครนี้มันมีลักษณะเป็นยังไง หรือว่ามี skill เป็นยังไงบ้างนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของตัวละครเลยก็จะแบบเป็นหนุ่มผู้ชายใส่แบบคล้ายๆสูทเนาะสีขาวคือแบบหล่อเท่มาก แล้วก็เขาก็จะมีหนังสือและปากกาคู่ใจของเขานะ ซึ่งเขาเป็นนักเขียนนิยายเนาะหรือว่า novelist นี่หล่อมากเลย Oh my god โซผัวอีกแล้วนะตัวละครใน Iden OMG เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเขาดีกว่า เมื่อเราเอาใบ จดหมายนั้นอะไปให้เพื่อนเนาะถ้าเพื่อนรับเนี่ย เราก็สามารถแลกเล่นตัวกับเพื่อนได้นะ ซึ่งระยะเวลาในการแลกตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 1 นาที หรือว่าถ้าเราไปมองหน้า hunter ถ้ามันครบ 100%เนี่ย มันจะได้สมุดมาอันนึงนะ เราสามารถกดใช้แล้วก็สลับร่างกับ hunter ได้เลย คือแบบมันเลิศมาก ก็จะเป็นแนวแบบสลับร่างกันอะไรงี้ เวทมนต์มีจริงนะเกมไอเดนเนาะ ซึ่งระยะเวลาในการสลับร่างของ hunter เนี่ยสามารถสลับร่างได้ 5 วินาทีเองนะเธอ แต่ก็เป็นอะไรที่มันเลิศๆแล้วเนาะ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้จะโกง เรามาดูทางตัวละครแก้ทางของตัวนี้บ้างดีกว่าสำหรับ hunter นะตัวละครแก้ทางสำหรับฉันฉันคิดได้ตัวเดียวก็คือนางเกรซ แนะนำว่าทุกคนใครที่เป็น main hunter เนี่ยต้องมีเกรซติดตัวเรานะ ติด ID ไว้เนาะเวลาเจอตัวใหม่เยอะๆอะไรเงี้ยเอาเกรซมาแก้ทางจะเลิศมากนะ เจอห้องไปที่เรียบร้อยนะ มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เล่นไหมมันต้องสุ่มเอาเนาะทุกคน ซึ่งเห็นว่ามันจะแจกตอนนี้มันยังไม่แจกเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนอ้าวมันไม่ลงหัวเราเดี๋ยวเราไปตาต่อไปกันเลย เอาแก สุดท้ายอยู่ดีๆเราได้เฉยเลยนะงงมาก ซึ่งตอนที่ฉันลงคลิปนี้เนี่ยมันน่าจะแจกตัวละครไปแล้วนะ ซึ่งตอนที่ฉันอัดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันยังไม่แจกตัวละครนะเธอก็ต้องเข้าใจฉันด้วยเนาะฉันก็ต้องสุ่มเล่นเอาเมื่อกี้แบบเหมือนน้องแอนนี่ของเราตอนนี้นะ เหมือนนางจะไม่อยากเล่นตัวใหม่เนาะนางก็เลยสละสิทธิ์นะแล้วมันก็มาลงหัวเราเฉยเลยเนาะเราก็เล่นเลยนะ มาดูกันว่าเราจะเล่นเป็นยังไงนะก่อนที่มันจะแจกแต่ตอนที่เราลงคลิปมันน่าจะแจกไปแล้วแหละ มาจ้าแล้วก็เกิดกันแล้วนะด่านนี้เนี่ยก็เป็นด่านสวนสนุกทางแสงจันทร์นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาหาเครื่องปั่นไฟกันเลยดีกว่าด้านในนี้ไม่มีเครื่องนะงั้นแปลว่าด้านนอกน่าจะมีนะ จริงด้วย เดี๋ยวเราว่าเราอุ้ยผีโจเซฟด้วยนะ โอ้โห ผีตานี้ก็คือแบบเลิศ ไม่แน่ใจว่านางผีนี่ skin อะไรนะ เห็นแบบ แท่นรูปปั้นมันแปลกๆนะจังหวะนี้เราก็จะปั่นกันยาวๆเลยนะเธอ โอเคเราปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึงนะแล้วแบบรู้สึกว่าฝั่งนู้นมันอลหม่านมากเลยนะเดี๋ยวเราว่าเราวิ่งไปช่วยเพื่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเลือดเต็มอยู่คนเดียวเลยนะ โอ้ยนาง coordinator คือล้มไปเลยนะ โอ้โหตานี้แลดูชนะยากนะเพราะว่าเครื่องก็เหลือแบบ4เครื่องอยู่เลยนะเดี๋ยวเราว่าเราแอบตรงนี้ก่อนละกันนะเขาจับหน้ากันอยู่ด้านหน้าเนาะเราว่าผ้าคลุมอันนี้เนี่ยน่าจะบังให้เราแบบเนียนๆได้เลยแหละ เมื่อกี้แบบถ้าเรามองหน้าผีมันก็จะแบบ อันนั้นเนาะเขาเรียกว่ายังไงมันจะทำให้เราสามารถสลับร่างกับผีได้นะ มา ดูกันว่าเราจะรอดไหมรอบนี้ OMG อ้าวเกือบโดนแล้วไงอ้าว โดนจนได้ skin นี้โมดิรันด้วยนะไม่อยากช่วยเลยเอาตรงโอ๊ย มันเอาเราอะทำไมอะ กรี๊ด เอาอุ้ยยิงปืนกันเลยนะหนึ่งกลุ่ม เลิศเชิดเลิศเชิดวิ่งไปเพื่อน ฉันน่าจะตุยแทนแล้วใครจะมาช่วยฉันน่ะ ต้องมีคนฮิวกันแล้วก็ต้องมาช่วยฉันคนนึงนะ ผีก็เป็นปรีเตอร์ราตรีเนาะนี่ก็ skin crossover เหมือนกันนะ อุ้ยแล้วยังไงแล้วใครจะมาช่วยฉัน Help me คนนึง มันจะมีใครมาช่วยไหมวะผีมันไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ มันจะมาไหมอ่ะ ว้ายอีห่าตกใจหมดเลยอีดอก อีผี มาที่ตกใจมากมันร้ายกาจ ร้ายกาจ ฉันจะเอาชนะให้ได้แก้แค้นฉันไม่ชอบโจเซฟเลยหน้านางถ่ายรูปอีกแล้ว โอ้ยฉันจะเลย phase แล้วทุกคนอ่ะเลย phase เรียบร้อยแล้วมั้งเลย phase แล้วอ้าว กรี๊ด คนที่มาช่วยฉันได้ตอนนี้นะ coordinator เธอต้องมาช่วยฉันนะฉันจะสายช่วยเธอนางโมริรันกลับมาเลยโดนตีหนึ่งทีนะเดี๋ยวเราว่าเราไป ถ้าเราจะไปล้มล่ะ เราว่าเราไปล้มในโลกภาพถ่ายดีกว่านะ ผีมันจะได้ตามไม่ได้เนาะ coordinator ฮะชีล้มแทนเราเลยนะ Oh my god เพราะว่าครั้งนี้เรา phase 2แล้วเนาะ ถ้าเราล้มเราก็ตุยเย่วาตานาเบะไอโกะ แต่ว่าเรา ตอนแรกว่าจะสลับตัวกับเพื่อนนะ แต่ก็ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกลัวเพื่อนพาไปล้มที่อื่นนะ เดี๋ยวเราว่าเราไปล้มที่ขอบ map เลยนะ ขอบ map ตรงนู้นเลยนะ ผีจะได้หาไม่เจอเนาะ มา เดี๋ยวเราวิ่งไป cover ตรงนู้นสวยๆเลยนะ รอบนี้เนี่ยผีน่าจะไปเอาคนอื่นแล้วเนาะน้อง coordinator ก็คือล้มในโลกภาพถ่ายนะ ผีไม่สามารถจับนั่งได้เนาะ โอ้โห โอ๊ยทำไมล้มตรงนี้นะ โอเคยังเลิศอ้าว ด้านหน้านะมีเอมม่านะ นางเอมม่าคนนี้เนี่ย ฉันเห็นนางเอมม่า tier A เลยนะ tier A อันดับ 50-40 เนี่ยแหละ ถ้าฉันจำไม่ผิดนะ คือแบบมันเลิศมาก อันดับสูงเวอร์ นางไม่มาฮิวเราเลยหรอแก นางตั้งใจถอดรหัสแบบสุดๆ แล้วตอนนี้ coordinator ล้มนะ แล้วผีอยู่เฝ้าเก้าอี้ตรงนู้นด้วย แล้วก็มีเพื่อนคนนึงเนาะ เหมือนจะไปช่วย แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้ไหมนะ โดนตีทีเดียวก็คือล้มแล้ว หุยแล้วนะเอมม่าไม่คิดจะมาฮิวเราเลยหรอ แกฉันต้องคาไปหานางจริงๆใช่ไหม โอ้โห นางนี่นางไม่สังเกตเลยเลยหรอว่าเราล้มอยู่หลังนางอะนางน่าจะไม่เห็นแหละ อุ๊ย เมื่อกี้มีการช่วยกันมาเพิ่งเห็นนะ เรานักกายกรรมล้มแทนเลย OMG แล้วใครจะช่วยได้อะ นักกายกรรมโดนปล่อยตูอย่างเงี้ยหรอ แกไม่ได้เปอร์ฮิวฉันหน่อยเอมม่า โอ้โห นางไม่ฮิวเราอะเรารู้ขึ้นมาเองเลยนะ อุ้ยนางไม่เห็นเราหรอ หรือว่ายังไงอะตอนนี้นางฮิวเราแล้วนะ ฮิวสองคนเลย ฉันว่าถ้าเขาฮิวฉันขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวฉันไปช่วยก็ได้ <laughs> รอบนี้เหลือเครื่องเครื่องเดียวนะเธอเลิศมากมา เดี๋ยวฉันวิ่งไปช่วยเลย ส่วนคนอื่นฮิวกันรอเลยนะ อย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ มาดูกันว่าเราจะช่วยได้ไหมนะ รูปภาพถ่ายก็เหมือนจะ ครึ่งหนึ่งเนาะก็ยังไม่ใกล้หมดมากนะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีจ้าอ้าว ขอสลับร่างหน่อย ขอสลับร่างหน่อย ตอนนี้เราได้หนังสือสลับร่างมาแล้วนะ กดใช้เลยดีกว่า อ้าว ไม่ทันจ้า เอานาง เอ้ย เราวิ่งนางไปหาผีทำไมก่อน โอ๊ย เอาไปหาผีเลยนะ ไปหาเพื่อน ว้าย เกือบโดนแล้ว OMG พาไม้ทันไหมพาไม้ อ้อ อุ้ยไม่ทันแล้ว โห รอบนี้เราตุยเย่นะทุกคน OMG ตุยเย่วาตานาเบะไอโกะเพื่อนเตรียมเครื่องอจุดเลย โอเค หนีไปทุกคนเราตายแทน
ก็เป็นไงกันบ้างเธอกับการเล่นตัวละครใหม่ของฉันหรือว่าทุกคนจะชอบนะสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะ donate เนี่ยสามารถ donate ผ่านทางเบอร์ 0932624038 นะ เป็นเบอร์ wallet เนาะก็บอกว่าทุกคนจะ donate มากันเยอะๆนะ ก็ เจอกันคลิปหน้าจ้า เจอกันในไลฟ์วันนี้ บ๊ายบาย